ประวัติและปฏิปทาของหลวงปู่คำคะนิง จุลมณี วัดถ้ำคูหาสวรรค์ ตำบลบ้านด่าน อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี ตอนหลวงปู่พบเหล็กไหล เหล็กไหลมีไหมครับ หลวงปู่ไม่ได้สนใจเรื่องนี้เลย เหล็กไหลเป็นของมีจริงไหมครับ เป็นธาตุอย่างหนึ่งมีจริง หลวงปู่เคยพบในถ้ำบ่อยๆ เหล็กไหลเป็นของลึกลับศักดิ์สิทธิ์ มีพวกยักษ์รักษา ยักษ์นี้เป็นเทวดา พวกหนึ่งมีฤทธิ์มาก พวกหลวงปู่เป็นพระไม่อยากได้ เพราะไม่รู้จะเอามาทำไม บางทีหลวงปู่นั่งบำเพ็ญภาวนาอยู่ในถ้ำ พวกยักษ์เขาลองใจให้เหล็กไหลหล่นลงมาใส่ในบาตรดังป๊อบ หลวงปู่หยิบดูรู้ว่าเป็นเหล็กไหลก็พูดดังๆบอกกล่าวว่า เอากลับคืนไปเถอะ ไม่อยากได้ เพราะเหล็กไหลหรือสิ่งกายสิทธิ์ใดๆ ไม่สามารถทำให้พ้นทุกข์บรรลุมรรคผลนิพพานได้ พวกยักษ์เขาก็เอาเหล็กไหลกลับคืนไป รู้สึกเขาพอใจมาก อนุโมทนาสาธุการกันในปฏิปทาของหลวงปู่ที่แน่วแน่มั่นคงในพระธรรม ไม่เกิดกิเลสความอยากได้ในสิ่งอื่นใดนอกจากพระธรรมอย่างเดียว เรื่องเหล็กไหลนี้แล้วแต่วาสนาบารมี ถ้าใครมีวาสนาบารมีก็ได้เองง่ายๆ พวกที่ใช้วิชาอาคมแก่กล้าไปตัดเอาเหล็กไหลมาได้ ส่วนมากมักจะแพ้ภัยตัวเองในภายหลัง ถ้าเหล็กไหลไม่หนีกลับก็อาจมีอันพบกับความเสื่อมทรามวิบัติอย่างใดอย่างหนึ่งจนได้ หลวงปู่คำคะนิง ท่านเพิ่งอยู่ในระยะฟักฟื้นหลังป่วยหนัก ท่านจึงไม่สามารถพาคณะของเราไปพิสูจน์เมืองพญานาคที่ถ้ำมืดได้ แต่ท่านก็ได้รับปากว่าเมื่อร่างกายแข็งแรง สมบูรณ์ดีแล้ว หากคณะของเราไปนมัสการท่านอีก ท่านจะพาไปพิสูจน์เมืองบาดาลของพญานาคให้เห็นจริง เห็นจัง ปัญหามีอยู่ว่าคณะของเราจะมีจิตใจกล้าหาญกล้าเสี่ยงความตายไปในพิภพบาดาลกับท่านหรือไม่เท่านั้น เพราะการลงไปต้องเผชิญกับอากาศที่ไม่มีสำหรับการหายใจ ต้องย้ำวนเวียนอยู่ในถ้ำเป็นเวลาหลายวัน ไม่มีกำหนดอาจหลงทางอดอาหารตาย ประการสำคัญที่สุดคือจะต้องมีศีลบริสุทธิ์และได้สมาธิจิตอยู่ในขั้นควบคุมจิต ประคองจิตรักษาจิตได้ ถ้าขาดสมาธิก็ขาดกำลังใจ อาจตกใจหวาดกลัวจนเสียสติกลายเป็นบ้าเอาได้ง่ายๆ เพราะการได้เข้าไปอยู่ในถ้ำลึกลับใต้พิภพเช่นนั้น เป็นความเงียบสงัดเหมือนเราท่านเข้าไปนั่งอยู่ในอุโมงค์เก็บศพประดุจหนึ่งเราท่านเป็นคนตายแล้วร่างกายไม่สามารถจะเป็นเครื่องป้องกันภัยอันตรายใดๆได้เลยถึงมีอาวุธปืนทันสมัยก็ไม่แน่ว่าจะป้องกันอันตรายได้ เพราะในถ้ำลึกลับอาถรรพ์เช่นนั้น จะมีภัยอันตรายอะไรบ้างที่เราไม่รู้ได้ และป้องกันไม่ได้เราไม่มีทางล่วงรู้ได้เลย อาวุธเครื่องป้องกันอันตรายมีอยู่อย่างเดียวนั่นคือจิตบริสุทธิ์มีเมตตา ไม่ปรารถนาเบียดเบียนสัตว์ใดๆให้เดือดร้อนลำบากจะต้องแผ่เมตตาอยู่ตลอดเวลามีกำลังสมาธิจิตเข้มแข็งควบคุมตนเองได้เฉียบขาดพร้อมที่จะตายได้ตลอดเวลาไม่อะไรใยดีหากเป็นข่าวเคราะห์กรรมส่งผลแต่ท่านยังไม่ถึงข่าวเคราะห์กรรม พระธรรมประจำใจเราปฏิบัติอยู่ย่อมคุ้มครองป้องกันพยันอันตรายให้เอง ใครขอเรียนว่าเรื่องนี้ท่าน ผู้อ่านอย่าเพิ่งเชื่อ และก็อย่าปฏิเสธ ให้ช่วยกันค้นคิดค้นหาเหตุผลพิสูจน์ออกมาเพื่อเป็นวิทยาทานสำหรับอนุชนรุ่นหลัง ถ้าสิ่งลี้ลับเหล่านี้ไม่มี จงพิสูจน์ออกมาให้ได้ว่าเพราะเหตุใดมันจึงถึงไม่มี หลวงปู่คำคะนิงเคยเผชิญหน้ากับเสือช้างและสัตว์ป่าที่ดุร้ายมากมายสัตว์เหล่านั้นจะหลีกหนีไปไม่คุกคามข่มขู่แต่อย่างใดแต่มีครั้งเดียวเท่านั้นที่ถูกเสือคุกคามทำร้ายเอาถึงเลือดตกยางออกแต่ท่านก็ถือว่าเป็นกรรมเก่าที่จะต้องรับเอาไว้ท่านจึงไม่ถือสาขุ่นเคืองสัตว์หรือเสือตัวนั้น หลวงปู่คำคะนิงเล่าว่าอาตมาจำพรรษากับ หลายถ้ำ จำไม่ไหว มันมากถ้ำด้วยกัน ภูอีดาน ภูข้องภูผาหมอน เวินบึก คันไห่ นาเรินคำมะไร ลานหม้อข้างแดนเสือดงช้างอาตมาเคยอยู่มาแล้วทั้งนั้นไม่เคยมีเรื่อง มีวันที่ จะมีเรื่องนั้นอาตมาธุดงค์มาจากภูปัง วันนั้นเป็นเวลากลางวันอาตมานั่งพักอยู่ กลางลานดินในป่าโป่งได้ยินเสียงเสือโคร่งมันร้องคำรามดังกระหึ่ม อาตมาก็แปลกใจที่เสือมันออกมาหากินในป่าโป่ง ซึ่งแถวนั้นไม่มีสัตว์ป่าพอที่ให้มันล่าเพราะอยู่ ใกล้กับหมู่บ้านคนอาตมาก็เหลียวมองไปทางเสียงมันร้อง มันเป็นเสียงเสือโคร่งตัวใหญ่ประมาณ9 ศอก ตัวมันอ้วน กลมใหญ่ไม่ใช่เสือผอมแสดงว่ามันเป็นเสือ ดุร้ายหากินเก่ง บ่อดอยาก พอเห็นอาตมาแล้ว มันเหลียวมองไป สบตามันพอดีเสือตัวนั้นมันก็หมอบลงทันที อาตมาก็หันหน้าไปเผชิญมันแต่อาตมาหลับตาลง หลับไม่ นิดๆละลีลีตาคอยดูซิว่ามันจะทำอย่างไร ขณะเดียวกันอาตมาก็กำหนดลมหายใจ เดินลมเข้าว่าพุทเดินลมออกว่าโธ คือเจริญภาวนาพุทโธพุทโธนั่นแหละ พอเห็นอาตมานั่งหลับตาลง มันก็เดินเข้ามาส่งเสียงขู่คำราม ดัง หึมหึม อาตมาก็รีตาดู ในใจนั้นไม่ได้นึกกลัวเลย เป็นแต่เพียงสงสัยในจริตกิริยาของเสือตัวนั้น ตัวนี้ว่า มันจะเอายังไงอาตมาก็เจริญภาวนา อานาปานสติไปเรื่อยๆเป็นปกติ เพราะคำว่าคำภาวนาพุทโธนี้ เป็นพระคาถาศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเป็นคาถารวบยอดคือพระธรรม 84,000 พระธรรมขันธ์ย่อลงแล้วมารวมอยู่ที่พุทโธตัวเดียวเท่านั้น เสือช้าง คางแดงภูตผีปีศาจและสัตว์ร้ายทุกชนิดในป่ากลัวพระพุทโธที่สุด เสือโคร่งใหญ่ตัวนั้นพอมันเข้ามาใกล้ๆมันหยุดยืนจังก้าอยู่ตรงหน้าพออาตมาลืมตาขึ้นเผชิญมัน คือจ้องในตามันอย่างเต็มที่ มันก็รีบหมอบลงทันทีอาตมาก็นึกขำอยู่ในใจจึงหรี่ตาลงอีกแอบดูอยู่ พอเห็นอาตมาหลับตาลงมันก็เดินอ้อมร่างอาตมารอบหนึ่งส่งเสียงขู่คำรามเรื่อยๆ แล้วมันก็หยุดลง ใช้หางแหย่มาที่เอวข้างซ้ายอาตมา มันทำขยุกขยิก คล้ายคนเอามือมา จี้สีข้างอย่างนั้นแหละ อาตมาจักจี้จนเกือบหัวเราะออกมา แต่ข่มใจยั้งปากไว้ได้ทัน เสือตัวนี้มันเล่นพิเรนดีแท้ๆอาตมาก็พยายามวางเฉยกำหนดลมหายใจเข้าออกพุทโธพุทโธพุทโธไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆดูมันไป ไม่อยากจะใช้กระแสจิตบังคับอะไรมัน ให้อยู่ในอำนาจของเราปล่อยมันทำไปตามสบายว่างั้นเถอะ มันก็ได้ใจใหญ่ เดินอ้อมเอาหางมาแหย่เอวด้านขวาอีก เมื่ออาตมานั่งนิ่งเฉยเป็นขอนไม้ไม่ไหวติง ไม่จักจี้ดิ้นรนหวั่นไหว มันก็เดินมาอ้อมหยุดตรงหน้าอาตมา แล้วส่งเสียงคำรามดังสนั่นปานแก้วหูจะแตก คล้ายมันจะโกรธนั่นแหละที่เอาชนะตบะของอาตมาไม่ได้ มันเลยหันหลังให้ เอาตีนหลังทั้งสองข้าง ตะคุยดินตะคุยก้อนหินใส่อาตมา ก้อนหินขนาดเขื่องก้อนหนึ่งกระเด็นมาถูกที่หัวคิ้วอาตมา เลือดไหลออกมาอาบหน้าแดงฉานทีเดียว แล้วเสือตัวนั้นก็กระโดดเข้าป่าหนีไป อาตมาเจ็บปวดมากแผล รู้สึกว่า จะลึกถึงกระดูกแต่อาตมาก็ไม่ได้นึกโกรธเคืองมันแต่อย่างไร ถือว่ามันเป็นกรรม เก่าเจ้ากรรมนายเวรติดตามมาทวงหนี้กรรม ซึ่งอาตมาก็ต้องยอมรับเอาไว้แล้วแผ่เมตตาจิตส่งไปให้มันอโหสิกรรมให้มัน ขอให้กรรมเวรหมดสิ้นกันเพียงแค่นี้ในชาตินี้อาตมาไม่ห้ามเลือดนั่งอยู่อย่างนั้นปล่อยให้เลือดมันหยดไหลไปเองแล้วจึงไปล้างหน้า ในขณะที่เสือส่งเสียงขู่คำราม ใช้หางแหย่จักจี้สีข้างอยู่นั้น ถ้าหลวงปู่คำคะนิงทนไม่ไหว เสือจะทำประการใดครับ หลวงปู่คำคะนิง ให้คำตอบว่า ถ้าเราแสดงอาการหวาดกลัวหรือจักจี้เคลื่อนไหวส่งเสียงหัวเราะออกมา จะถูกเสือโผล่เข้าตะคุบ ขบกัดกินทันที สัญชาตญาณของเสือจะเป็นเช่นนั้นเพราะมันคิดว่าคนจะต่อสู้ทำอันตรายมัน แต่ตามปกตินั้น แม้แต่คนนอนหลับอยู่ในป่าเสือมันพบเข้า มันก็ขบกัดลากเอาไปกินก็เคยมี ในกรณีของอาตมานั้น นั่งนิ่งนิ่งไม่ไหวติ่งไม่สนใจที่มัน ยั่วยุแสดงว่ามันลองใจดูมันรู้ด้วยว่าอาตมาเป็นพระผู้เจริญศีลภาวนา ไม่เป็นพยันอันตรายกับสัตว์ใดๆมันเลยไม่ขบกัดกิน แต่ที่มันตะกุยก้อนหินใส่หน้าอาตมา จน เลือด ไหล หัวแตกนั้นสันนิษฐานได้ เป็นสองกรณีหนึ่งเป็นเพราะเสือกับอาตมามีกรรมเก่า พัวพันกันมาสองอาจเป็นเพราะสันดานของมันดุร้าย ชอบเบ่งถือว่ายิ่งใหญ่เหนือสัตว์ป่าใดๆเวลามันลงกินน้ำที่ไหนมันก็จะหันหลังตะกุยดินใส่น้ำ ให้ขุ่นหลังจากกินน้ำอิ่มแล้ว เมื่อแสดงนิสัยพาลของมันคือกลั่นแกล้งสัตว์อื่นที่จะลงกินน้ำทีหลัง มันจะตะกุยหินใส่หน้าอาตมาอาจเป็นเพราะมันโกรธมันเบ่งใส่ก็ได้ หลวงปู่คำคะนิงสร้างพลังจิตกระทำสมาธิภาวนาด้วยการเจริญอานาปานสติเป็นมาตรฐานคือการเดินลมเข้าเดินลมออกภาวนาพุทโธพุทโธนั่นเอง หลวงปู่คำคะนิงสร้างพลังจิตกระทำสมาธิ ภาวนาด้วยการเจริญอานาปานสติเป็นมาตรฐาน คือการเดินลมเข้าเดินลมออกภาวนาพุทโธพุทโธนั่นเอง การฝึกจิตต้องฝึกอานาปานสติก่อน อานาปานสติเป็นกรรมฐานกองใหญ่และยากที่สุด กรรมฐาน 40 กอง อานาปานสติแล้ว กรรมฐานอื่นๆทำได้ง่ายมาก หากใครไม่ได้อานาปานสติเสียอย่างเดียว กรรมฐานอื่นๆก็ไม่มีความหมาย ถ้าใครมาบอกว่าเขาไม่ได้อานาปานสติ แต่เขาได้กรรมฐานกองอื่นๆอีก 39 กอง อันนี้อย่าไปเชื่อ เพราะเชื่อไม่ได้ เราจะเล่นกสิณ 10 อสุภะ 10 อนุสติ 10 และอาหาร เลปฏิกูล สัญญา จตุธาตุ วัฏฐาน หรืออะไรก็ตาม ถ้าไม่ใช่อานาปานสติควบคู่ไปด้วยแล้ว ไม่มีทางจะได้ผล เพราะอานาปานสติเป็นกรรมฐานขั้นพื้นฐานใหญ่ที่สุด เป็นตัวนำของกรรมฐานทั้งหมด หลวงปู่คำคะนิงกล่าว ดังนั้นท่านจึงเจริญภาวนากำหนดลมหายใจเข้าออก หรืออานาปานสติเป็นสุขวิหารธรรมอยู่เสมอ ตอนเงาจิต หลวงปู่คำคะนิงเล่าให้ฟังถึงเรื่องโลกวิญญาณ คือโลกหลังความตายอันเป็นโลกทิพย์ หรือทิพภูมิ จะเรียกว่าปรโลกก็ได้ทั้งนั้น หลวงปู่คำคะนิงเล่าว่าหลังจากออกพรรษาแล้วปีพ.ศ. 2523 หลวงปู่คำคะนิงยังคงอยู่ที่วัดถ้ำคูหาสวรรค์ริมฝั่งโขง อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี ท่านตั้งใจจะเข้าฌานสมาบัติสัก 15 วัน เพื่อเป็นการแผ่กุศลอานิสงส์สนองความดีของทายกทายิกาผู้สงเคราะห์ท่านตลอดมาในฤดูกาลพรรษา ฉะนั้นหลวงปู่คำคะนิงจึงประกาศ สั่งทายกทายิกาไว้มิให้ขึ้นมาทำบุญตักบาตรหรือรบกวนในระหว่าง 15 วันที่ท่านเข้าฌานสมาบัติอยู่นั้น แต่ให้ขึ้นมาทำบุญตักบาตรได้ในวันที่ 16 หลวงปู่คำคะนิงเคยบำเพ็ญเพียรภาวนาอดอาหาร 7 วัน และ 15 วัน มาตั้งแต่ 40 ปีแล้ว จนร่างกายเคยชิน ถือเป็นเรื่องธรรมดา ร่างกายไม่อ่อนเพลียหิวโหยแต่อย่างไร